เอาบันทึก มันจะไปแล้ว
อ้าวถ่ายยืนถ่ายก่อนใครยืนว่างๆใครยืนว่างๆอ่ะ
เยี่ยว
ของใคร ของใครอะ
ปาล์มมีแผลไหนอะปาล์ม อุ้ยแผลดูหน่อย อุ้ยไปล้างเร็วเดี๋ยวแผลติดเชื้อ
มันต้องเดินตามบอล
43 บาทนี่43 บาทไอ้47 45
นั่น
เข้าไปแล้ว ผู้หญิงก็เตะเข้าตัวเองทำไม เฮ้ยเอาไกลๆเลยผู้หญิงอะ
เฮ้ย
เฮ้ย โอ้ขี้โกงขี้โกง
แหมลูกทะเลพวกนี้แหมเจ็บทีน้ำขึ้น
นิ้งทำหน้าเสียใจหน่อยเร็ว ไม่เก็ตเลย ขี้โกงอะขี้โกง
ไม่ถ่ายคนอื่นไม่ถ่ายคนอื่น
ฝุ่นกั้งกั้ง เอ็มกั้ง อดี ก็ถ่ายผู้เล่นก่อน แล้วเบลล่า ฮะ
ท่านขอถ่าย
ปาก
君が世界に存在してる意味を知りたくない
เอาบอลหายเอาอยู่นี่ ซูมยังไงอ่ะ อ๋อเนี่ยซูม กำลังช็อตเด็ดในบอลวะนั่นน่ะ นี่เอาลงเฟซบุ๊กเหรอวะ
ไม่รู้อ่ะหน้าลงหน้า
ถามความรู้สึกนักเล่น นี่คนนี้ เป็นยังไงบ้าง
ไม่ค่ะวิ่งตามลูกบอลตลอดเลยอะค่ะลูกบอลอยู่ไม่นิ่งเลยอ่ะ
นัทนี
จะส่งไปทำไมถ่ายมั่งอ่ะ
เอ้ยถ่ายนักกีฬาถ่ายนักกีฬา เป็นยังไงบ้าง
ความรู้สึก
ความรู้สึกเป็นไงบ้างคะ เหนื่อยมากไหม มากแค่ไหน ได้กี่ลูกแล้ว เก่งมาก อีกฝั่งนึงได้กี่ลูกแล้ว เก่งมากเลย วนมาวนมา เพื่อนไม่ได้แตะ
ความรู้สึกเป็นไงบ้างคะตอนนี้ ฮัลโหล ความรู้สึกเป็นไงบ้าง ความรู้สึกเป็นไงบ้างคะ
ไม่ต้องถามไหมคะ
ตัวเด่นของทีมค่ะ ย่า ย่าทีม ย่าทิมตีนค่ะ
ขายตรงหอกอะไรคะ
ย่าค่ะมายาลาบร้ายกาจมาก เจบ้า
นักกีฬาภาคเหนื่อยแมม ผู้หญิงตบ
ความรู้สึกเป็นไงบ้างคะ
คือว่าพี่ตกว่าเราเอาไม่ใช่คือว่าถือยางนอก เฮ้ยได้สองเอาเลย
ยางเทพเอ้ยไม่ใช่
ยิงไปแล้วสองลูกครับ
นักกีฬาภาคเหนือ ความรู้สึกเป็นไงบ้างคะ ย่าทิมตีนค่ะ เจ็บอ่ะมาแล้ว ตากล้องโดนย่าทิมตีนค่ะ รู้สึกจะมาหลายรอบแล้วนะคะ อ๋อค่ะ ความรู้สึกเป็นไงบ้างคะ เปียกค่ะเปียก เปียกทั้งตัวเลยนะคะ อ๋อดิฉันย่าทิมตีนค่ะ ความรู้สึก เพื่อนยิงเพื่อนยิง
นี่นะอยู่ทีมผู้หญิง
อยู่ด้วยค่ะอยู่ด้วยค่ะคนนี้อยู่ทีมเดียวกัน
หนึ่งลูกแล้ว
โอ้ยเก่งมากเลยอ่ะ ความรู้สึกเป็นไงบ้าง ความรู้สึกเป็นไงบ้างคะ ดิฉันย่าทิมตีนค่ะ โอ้ยเจ็บอ่ะ
ย่าไม่ใส่ไม่เลยเจ็บ
ความรู้สึกเป็นไงบ้างคะ ความรู้สึกเป็นไงบ้างคะ
まだ見えぬ明日へと踏み出せ。